ของ เอ่อเรื่องของพยาธิสภาพในในตับนะครับ ก็จะมาที่พูดเรื่องของ liver cirrhosis นะครับ liver cirrhosis เป็นยังไงนะครับ ก็คือถ้าเป็นภาษาไทยเราก็จะเรียก ตับแข็งนะ liver cirrhosis กลไกการเกิดก็คือตับมีการอักเสบเรื้อรัง อาจจะเกิดจากหลายสาเหตุ อย่างที่กล่าวไปในวิดีโอ part ที่แล้ว ก็คือเรื่องของการเกิด hepatitis นะครับ โดยเฉพาะ hepatitis B hepatitis C ถ้าเป็นการอักเสบมีการอักเสบแบบเรื้อรังนะครับ เซลล์ตับหรือ hepatocyte เนี่ยก็จะมีกระบวนการในการสร้างคอลลาเจนที่เกี่ยวข้องกับเนื้อเยื่อเกี่ยวพันที่เกี่ยวข้องกับ connective tissue นะครับ เพราะว่าคอลลาเจนเนี่ยเป็นองค์ประกอบหลักของ connective tissue เมื่อมีการอักเสบเรื้อรังเนี่ยตัว hepatocyte เนี่ยครับก็จะมีการเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนสภาพของเนื้อเยื่อเกี่ยวพันหรือเนื้อเยื่อเกี่ยวพันเนี่ยเปลี่ยนสภาพไปเนาะ เปลี่ยนเปลี่ยนไปลักษณะของการเกิดพังผืดนะครับ หรือที่เราเรียกว่าไฟ fibrosis นะครับเกิดเป็นพังผืด เมื่อเวลาเกิดเป็นระยะเวลานานๆเรื้อรังนะครับ โครงสร้างของตับจะเปลี่ยนอย่างถาวรนะครับ ทั้งมีความดันในในตับเองก็เพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าตับมันแข็งมันมีการ มีการมีการยืดหยุ่นได้น้อยลง หลอดเลือดที่อยู่ในตับก็มี ยืดหยุ่นได้น้อยลง แล้วก็มี pressure มีความดันในหลอดเลือดในตับสูง ก็ส่งผลถึงต่อระบบการเกิด hypertension ซึ่งเป็น portal hypertension อย่างที่กล่าวไว้ในตอนต้นว่าระบบ portal เนี่ยที่เป็นเลือดหลอดเลือดดำ ใหญ่ๆนะครับที่ลำเลียงเลือดมาจากระบบทางเดินอาหารเพื่อมาสู่ตับเนี่ยก็จะเกิดภาวะเราเรียกว่า portal hypertension ตัว portal hypertension เนี่ยจะเป็นต้นเหตุของการเกิดอาการอาการแสดงและ complication หรือภาวะแทรกซ้อนของการเกิด cirrhosis นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะดูใน ในสไลด์ต่อไปว่าเมื่อเป็น cirrhosis เมื่อเป็น cirrhosis แล้วหรือเป็นตับแข็งแล้วเนี่ยจะเกิดภาวะอะไรตามมาบ้างนะครับ และแต่ละภาวะเนี่ยจะมีกลไกมี อาการอาการแสดงอย่างไรนะครับ ตอนนี้เรามารู้จักเรื่อง portal hypertension ก่อนนะครับ ตัว portal hypertension เนี่ยนะครับ เดี๋ยวนะครับสักครู่หนึ่ง portal hypertension นะครับเป็นเป็นเป็นความดันนะฮะเป็น ความดันที่ ในระบบ portal vein เมื่อกี้ที่ครูพูดไปแล้วเนาะก็คือในเรื่องของระบบ ตัว portal vein เนี่ยมันจะมี pressure สูง ซึ่งเกิดจากตัวพยาธิสภาพของตับเองนะครับ ตัวพยาธิสภาพของตับเอง หรือ ตัว ตัวหลอดเลือดหลอดเลือดที่อยู่ในตับเนี่ยครับที่มันเกิด pressure นะครับแล้วก็ทำให้ระบบ portal vein เนี่ยเกิดความดันสูงทั้งระบบเลยนะครับสิ่งที่เกิดตามมาอันดับแรกก็คือจริงๆแล้วมันมีมันมี complication หรือมีสิ่งที่เกิดตามมาเนี่ยหลาย ๆ เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของการเกิด ascites อ่า ascites ก็คือน้ำที่อยู่ใน Abdominal cavity abdominal cavity ก็คือช่องช่องท้องที่ช่องว่างของท้องนะครับ ปกติเรามีจะมีน้ำอยู่เพียงเล็กน้อยนะครับ แต่การเกิด portal hypertension เนี่ยจะทำให้มีน้ำ leak ออกมานะครับ leak ออกมาจากตับนะครับ แล้วก็ไปตกค้างอยู่ใน abdominal cavity การที่มีน้ำตกค้างอยู่มาก เราจะเรียกว่า ascites นะครับ เป็น ascites คือมีมีภาวะภาษาไทยเรียกว่าภาวะท้องมานนะครับ ascites จะท้องจะใหญ่มาก และในท้องก็จะมีน้ำอยู่ ถ้าจำได้ตอนเรียนตรวจร่างกายเราจะเรียนตรวจดูได้ว่า มีน้ำในช่องท้องไหม เช่นการตรวจ fluid thrill นะครับ การเคาะท้องอย่างนี้เป็นต้นนะครับ และลักษณะของการเกิด ascites เนี่ยจะทำให้คนไข้หรือคนที่เป็นตับแข็งเนี่ยมีอาการท้องมาน ท้องมานก็จะทำให้รู้สึกว่าตัว abdominal มัน distend มันตึง มันโป่ง ตึงๆ นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของ ascites นะครับ ถ้ามีน้ำออกการรักษาอาจจะจำเป็นต้องระบายนะครับ เพื่อลดความอึดอัด นะครับ เพื่อลดความอึดอัดกับการมีการเจาะระบาย ซึ่งก็ทำโดยแพทย์นะฮะ แล้วการที่มันมีน้ำใน abdominal cavity มากเกินไป สิ่งที่เกิดตามมาอีกอย่างหนึ่งก็คือเกิดการ infection ที่ ผนัง peritoneal จำจำ peritonitis ได้ไหมครับที่ที่คือที่เราเคยคุยกันใน part ที่แล้วว่า การเกิด peritonitis เนี่ยเกิดได้จากการที่ตัว สิ่งแวดล้อมที่อยู่ใน abdominal cavity เนี่ย เหมาะสมกับการทำให้แบคทีเรีย growth นะครับ ซึ่งอาจจะมีแบคทีเรียที่มาจากหลอดเลือดก็ได้ แล้วก็มามา infection ที่ตัวที่ผนังหน้าท้องหรือ peritoneal กลายเป็น peritonitis แต่ในกรณีของคนไข้ที่เป็นตับแข็งเนี่ยครับ ตัว peritonitis เนี่ยจะเป็นชนิดที่เราเรียกว่า spontaneous bacteria in peritonitis นะครับ ก็คือ เอส บี พี ไม่ใช่ systolic blood pressure นะครับ เป็น spontaneous bacteria peritonitis หมายความว่าก็คือ normal flora หรือแบคทีเรียที่อยู่ที่ peritoneal ครับ มัน growth แล้วมันทำให้บริเวณนี้เกิดการ infection เกิดขึ้น ก็จะมีอาการเหมือน peritonitis เลย กดเจ็บที่หน้าท้องมี tenderness มี rebound tenderness แล้วก็มี guarding ที่ท้องก็ได้นะ อันนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็การที่ การที่มีความผิดปกติเรื่องของ portal hypertension เนี่ย มีทำให้เกิด ascites แล้วก็ยังทำให้เกิด hepatal hepatorenal syndrome ได้ เดี๋ยวก็หมายความว่าคนไข้มีภาวะไตวายเป็น acute kidney disease นะครับ เป็นไตวายได้โดยที่ไม่ได้มีพยาธิสภาพที่ไตเลย อันนี้เราเรียกว่า hepatorenal syndrome แต่คือเขามีพยาธิมีพยาธิสภาพที่ตับก็คือ cirrhosis นะครับ แล้วก็ ตรวจพบและมีอาการเหมือนไตวาย มีค่าครีเอตินีนนะครับ มี อี จี เอฟ อาร์ ที่ผิดปกติ ก็วินิจสามารถวินิจฉัยได้เป็นไตวาย แต่เป็นไตวายที่เกิดจากต้นเหตุมาจากการเกิด cirrhosis อันนี้เราจะเรียกว่า hepatorenal syndrome นะครับ ในกระบวนการเกิดก็ จะมีเรื่องของสิ่งที่ สิ่งที่ตัว portal hypertension เนี่ยครับ ร่วมกับภาวะ ascites นะครับสองอย่างนี้เมื่อเกิด portal hypertension ทำให้เกิด ascites ได้ทำให้เกิด hepatorenal syndrome ได้ ในกรณีที่เกิด portal hypertension ร่วมกับแล้วจนคือเกิด portal hypertension ไปนานๆไปนานๆไประยะหนึ่งแล้วจนมีเป็นท้องมานแล้วครับเป็น ascites แล้วเนี่ยกลไกสองอันนี้มันจะทำให้มีการ มีเกิดกระบวนการของ inflammatory mediator inflammatory cytokine ซึ่งไปทำให้ มีการทำให้หลอดเลือดขยาย ขยายเป็น vasodilation ตลอดเวลาโดยธรรมชาติเป็นปกติ เมื่อกรณี vasodilation สิ่งที่เกิดตามมาก็คือมี leak การ leak ของน้ำแน่ๆ vasodilation นานๆนะครับ เกิดการ leak ของน้ำ เกิดการที่ความดันต่ำเพราะความดันในหลอดเลือดจะลดลง ดังนั้นความดันจึงจะต่ำได้ ตอนนี้โดยธรรมชาติของร่างกายเราเมื่อร่างกายเรารับรู้ว่าตัว baroreceptor รับรู้ว่าตอนนี้เรา บี พี ต่ำนะ บี พี drop นะ มันจะมีกลไกหนึ่งที่จะต้องทำให้ บี พี เราอะสูงขึ้น เพราะถ้าเรายังต่ำไปเรื่อยๆ ร่างกายก็จะแย่ลง cardiac output ก็จะลดลงไป ดังนั้นเมื่อร่างกายรับทราบหรือมี baroreceptor เนี่ยมันรับรู้แล้วว่า บี พี drop นะ ความดันต่ำนะ เพราะจากที่หลอดเลือดมันขยาย ก็จะมีการกระตุ้นระบบ อาร์ เอ เอ เอส ก็คือ Renin Angiotensin Aldosterone System นะครับ ก็ต้องไปทบทวนจากที่เราเรียนในพยาธิสรีระของการเจ็บปวดของเอ่อเรื่องไตนะครับ หรือเรื่องความดันเนาะ คือร่างกายเราเนี่ยกลไกเนี่ยครับ กลไก Renin Angiotensin Aldosterone System เนี่ยสามารถทำให้ร่างกายเนี่ยความดันสูงขึ้นได้ นี่ในข้อดีก็คือถ้าเราความดันต่ำทำให้มันก็ทำให้ร่างกายความดันเราสูงขึ้น แต่ข้อเสียคือ ถ้าเราความดันเราปกติ ถ้าระบบอันนี้ถูกกระตุ้นมากๆ ก็จะทำให้เรากลายเป็นโรคความดันสูงได้นะครับ อันนี้เป็นต้นเนาะ ดังนั้นในการกระตุ้นระบบเรนินแองจิโอเทนซินก็คือตัวเรนินเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ ไตก็มีการผลิตเรนินเพิ่มขึ้น นะครับ อันนี้เมื่อเรนินเพิ่มขึ้นแล้วเรนินเนี่ยจะไปเปลี่ยน angiotensinogen ให้เป็น angiotensin หนึ่งนะครับ แล้วก็ angiotensin หนึ่งเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็น angiotensin สอง ซึ่ง เอ จี วัน เปลี่ยนเป็นเป็น เอ จี ทู ก็ด้วยเอนไซม์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า angiotensin converting enzyme อันนี้ที่หลั่งมาจากระบบทางเดินหายใจนะครับ ตัวนี้จะเปลี่ยน เอ จี วัน ให้เป็น เอ จี ทู แล้วตัว เอ จี ทู เนี่ยจะไป trigger ต่อมหมวกไตให้ให้ต่อมหมวกไตในหลั่งอัลโดสเตอโรนมากขึ้น กลไกของการเกิดอัลโดสเตอโรนที่สูงขึ้นก็จะมีการทำให้มีการดูดกลับนะครับ ดูดกลับหรือเก็บกักน้ำกับโซเดียมเก็บไว้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้ vasoconstriction ด้วยนะครับ เพื่อทำให้ความดันมันเพิ่มขึ้นนะครับมีการดูดน้ำกลับ มีถูกการดูดโซเดียมกลับ มีทำให้เกิด vasoconstriction ความดันก็จะเพิ่มขึ้น แต่ผลเสียที่ตามมาในกรณีที่เกิดการกระตุ้นระบบ renin angiotensin ในคนไข้ cirrhosis นะครับ มันก็จะทำให้ ละร่างกายรับรู้ว่าเมื่อมีการเก็บน้ำและร่างกายเพิ่มขึ้นเนี่ย ถูกไหมครับ มันก็ มันก็จะทำให้มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไอ้ปริมาณน้ำเนี่ยน้ำในช่องท้องก็จะมากขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าร่างกายมันมันมันมีการ leak ออกแล้วมันก็เหมือนเหมือนกับว่า เออเขาร่างกายเขารับรู้นะครับว่าว่าตอนนี้ บี พี มันมันมีน้ำมันเหมือนวนอยู่ในร่างกายเราอะแต่มันไม่ได้อยู่ในที่ที่ควรอยู่ จริงๆแล้วมันน้ำหรือควรจะอยู่ใน ในระบบหลอดเลือดถูกไหมครับ แต่มันมาอยู่เยอะที่ในช่องท้องจึงกลายเป็น ascites ดังนั้นกลไกของการเกิด ไอ renin angiotensin aldosterone system เนี่ยยิ่งทำให้ร่างกายเนี่ยมีน้ำมากขึ้น มีการทำให้ ascites เนี่ยเพิ่มเพิ่มมากขึ้นได้นะครับ ถัดมานะครับ ถัดมาจะเป็นเรื่องของสักครู่นะครับ คอมครูก็ <laughs> อ่าถัดมาก็คือเรื่องของ encephalopathy นะครับ hepatic encephalopathy นะ hepatic hepa hepatic hepatic เนี่ยก็น่าจะเกี่ยวกับตับถูกไหมครับ enceph ก็เป็นเกี่ยวกับสมองนะครับ แสดงว่าเกิดพยาธิสภาพอะไรที่ที่ส่งผลต่อการเกิดอาการอาการแสดงที่เกิดจากสมองแน่นอน หมายความว่าผู้ป่วยที่เป็น cirrhosis หรือเป็นตับแข็งเนี่ยจะมีภาวะ hepatic encephalopathy ลักษณะอาการของ hepatic encephalopathy ก็คือจะมี conscious เปลี่ยน alteration of conscious มี confuse สับสนนะครับ มีภาวะสับสน มี ad มี อาจจะ disorientation การไม่รับรู้วันเวลาสถานที่ที่ถูกต้อง อันนี้เป็นต้นนะในคนไข้ที่เป็น hepatic enceph นั่นหมายความว่าผู้ป่วยถ้าเป็น cirrhosis แล้วมา admit ในในนอนในโรงพยาบาลด้วยด้วยโรคแทรกซ้อนอะไรก็ตามแปลว่ามีโอกาสที่เกิดภาวะ hepatic encephalopathy ในขณะที่นอนโรงพยาบาลก็ได้ ภาวะนี้เกิดจากการที่ตับเนี่ยเสียหน้าที่ของการทำ detoxification ไปนะฮะเขาเขาตับเขาเสียหน้าที่ไป เพราะว่าตัวโครงสร้าง anatomy มันเปลี่ยนไปแล้ว งั้นฟังก์ชันก็เสียไป หน้าที่หนึ่งของตับที่สำคัญคือการ detoxification นะครับ สารพิษที่สำคัญก็คือเช่นแอมโมเนียกับแมงกานีสซึ่งซึ่งปกติร่างกายเนี่ยจะเปลี่ยนแอมโมเนีย ตัวตับเองเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนแอมโมเนียเป็นยูเรีย แล้วก็ให้ไตนะขับยูเรียทิ้งไปได้นะครับ แต่ในกรณีที่เป็น cirrhosis แล้วตับแข็งแล้ว นะครับหลักตับแข็งแล้วเกิด portal hypertension แล้ว แล้วก็มีกลไกหนึ่งที่มีการสร้างหลอดเลือดใหม่ หมายความว่าเลือดจากระบบทางเดินอาหารน่ะมันจะเดินทางไปตับไม่สะดวกอะครับ มันเดินทางไม่ได้เพราะว่าพอความดันในตับอะมันขวางไว้ไม่ให้เลือดไป ดังนั้นเลือดจากทางเดินอาหารก็ยังต้องการที่จะเดินทางต่อไปถูกไหมครับเลือดหลอดเลือดพวกสารอาหารต่างๆ ที่ได้มาจากระบบทางเดินอาหารมีการดูดซึมแล้วจะต้องเดินทางต่อไป จึงมีการสร้างหลอดเลือดใหม่ นะครับ ซึ่งหลอดเลือดใหม่หลอดหลอดเลือดต่างๆพวกนี้เป็นหลอดเลือดที่ไม่แข็งแรงนะครับ เมื่อมีการสร้างใหม่ก็จะโป่งแตกฉีกขาดง่ายนะครับ ในกรณีที่หลอดเลือดใหม่เนี่ยหลอดเลือดที่สร้างขึ้นใหม่เนี่ยในร่างกายของคนที่เป็น cirrhosis จะปัญหาหลักๆอยู่สองปัญหาคือ ปัญหาที่หนึ่งก็คือการที่โป่งขอดแตกฉีกขาดง่ายก็ทำให้เกิดเลือดออก bleeding ได้นะครับ ส่วนกรณีที่สองคือเลือดเส้นเลือดนั้นที่สร้างใหม่มันจะไม่ผ่านตับ แปลว่าตัวสารพิษที่มาจากทางเดินอาหารเนี่ยไม่ไปถูก detoxification ในตับ มันจะส่งกลับไปที่ ที่อื่นเลย เช่นไปที่หัวใจหรือไปที่ไปที่หัวใจแล้วก็สามารถส่งไปถึงสมองได้เลย ดังนั้น เมื่อแอมโมเนียนะครับ เมื่อแอมโมเนียมันมีปริมาณมากอยู่ในหลอดเลือด ตับไม่สามารถเคลียร์เรื่องแอมโมเนียออกจากหลอดเลือดได้ ตัวแอมโมเนียเนี่ยมันก็จะไปที่สมองแล้วก็สามารถผ่านแบบ blood brain barrier ได้ แล้วก็เข้าสู่เซลล์สมองทำให้เกิดทำให้เซลล์สมองเนี่ยบวมแล้วก็เกิดมีพยาธิเอ่อมีความผิดปกติทางระบบประสาทได้นะครับ การเกิด hepatic encephalopathy เนี่ยก็ ส่วนหนึ่งก็คืออย่างที่บอกตั้งแต่แรกว่ามันเกิดจากการที่สารพิษ สารพิษไม่ผ่านตับไม่ไปดีท็อกซ์ก็เข้าไปสู่เซลล์สมองโดยตรงทำให้เกิดภาวะสับสน เกิดภาวะ disorientation ได้นะครับ แล้วก็ยังมีภาวะอื่นๆ ในคนไข้ cirrhosis นะครับ จะยิ่งกระตุ้นทำให้เกิด hepatic enceph ได้มากขึ้น หรือทำให้ hepatic enceph รุนแรงขึ้น ก็คือมีภาวะ เลือดออกในทางเดินอาหาร ซึ่งคนไข้ที่เป็น cirrhosis มีโอกาสที่จะมีเลือดออกในทางเดินอาหารอยู่แล้ว จากการที่มันมีเส้นเลือดที่สร้างใหม่ๆ ใช่ไหมครับ ที่มันตีบแตกฉีกขาดง่าย ที่เราเรียกว่า gastroesophageal varices ตัว varices นะครับ varices แปลว่าเส้นเลือดขอดหรือเส้นเลือดโป่งพองเนาะพวกนี้มันจะตีบฉีกขาดง่าย หรือภาวะท้องผูกก็ทำให้เกิดภาวะ hepatic enceph รุนแรงขึ้นได้ การมีของเสียคั่งในเลือด โพแทสเซียมต่ำ เลือดเป็น alkalosis นะครับ สิ่งเหล่านี้จะเป็นสาเหตุที่กระตุ้นให้คนไข้เกิด hepatic encephalopathy ที่รุนแรงขึ้น มันปกติในปัจจุบันจะมีการการให้การรักษา hepatic enceph ในในด้วยด้วยใช้ยา lactulose นะครับ อ่าอันนี้ที่เล่าให้ฟังเรื่องของการรักษาตรงนี้ก็กำลังจะสื่อสารว่าการที่ hepatic enceph มันจะดีขึ้นได้นะครับ หรือลด ทำหรือคนไข้ cirrhosis เนี่ยจะจะไม่เป็นหรือจะไม่เป็น hepatic enceph หรือเป็น hepatic enceph ที่ไม่รุนแรงมากเนี่ยงั้นเราต้องดูแลในเรื่องของระบบขับถ่ายด้วยก็คือต้องไม่ให้คนไข้ท้องผูกถูกไหมครับ เพราะว่าท้องผูกจะกระตุ้นทำให้ hepatic enceph เนี่ยมันรุนแรงขึ้นนั้นหมอเขาก็จะให้ยา lactulose งั้น lactulose เนี่ยหนึ่งจะเป็นยาระบาย ยาระบายนะครับพอยาระบายแปลว่าคนไข้ก็ไม่ท้องผูกงั้นก็ช่วยลดภาวะ hepatic enceph ได้ แต่นอกจากลดภาวะท้องผูกแล้วตัว lactulose ยังมีความสำคัญคือ lactulose เนี่ยเป็นยาที่สามารถนะครับเปลี่ยนสภาพลำไส้นะครับให้มีเป็นกรดมากขึ้น พอเป็นกรดมากขึ้นก็จะทำให้มีการดูดซึมแอมโมเนียเนี่ยได้ลดลง แปลว่าเลือดที่มาจากระบบทางเดินอาหารเนี่ยก็มีการดูดซึมแอมโมเนียได้น้อยลง แอมโมเนียที่อยู่ในหลอดในทางเดินอาหารเนี่ยก็จะไม่ไม่ผ่านหลอดเลือดอ่าก็คือแปลว่าไม่ถูกดูดซึมไงพอไม่ถูกดูดซึมแล้วแอมโมเนียไปไหนแอมโมเนียก็จะเปลี่ยนเป็นแอมโมเนียมแล้วก็เราก็อุจจาระออกไปเห็นไหมครับแปลว่าการที่เราให้ lactulose ไปก็จะเกิดอยู่สองเรื่องสำคัญก็คือ ลดการดูดซึมของแอมโมเนียในระบบในลำไส้ แล้วก็ทำให้คนไข้ไม่ท้องผูกนั้นการสิ่งปัจจัยที่มากระตุ้นทำให้ hepatic enceph เพิ่มเพิ่มมากขึ้นก็จะลดลงไปนะครับ ชาร์ตนี้นะครับหรือ concept mapping ตัวนี้ก็พยายามเชื่อมโยงทุกอย่างของการเกิด cirrhosis ต้นเหตุจาก cirrhosis ทำให้เกิดอะไรบ้างนะครับ เช่น เราเริ่มจากอันบนนี้เลยเห็นไหมครับว่าถ้าเราเกิดนะครับ เกิด cirrhosis เนี่ยเกิดตับมี fibrosis เห็นไหมตับมี fibrosis ลักษณะตับโครงสร้างเปลี่ยนแปลงไปเซลล์ตับเปลี่ยนแปลงไป หลอดเลือดเล็ก ๆ ที่อยู่ในตับมีการอุดกั้นพอมีการอุดกั้นแล้วเนี่ย เออก็จะทำให้ pressure หรือความดันใน ในในตับเนี่ยมากขึ้น รวมทั้งเซลล์ตับเองมีการหดตัวลงนะครับหด เหมือนเหมือนกับว่าการยืดหยุ่นมันเสียไปนะครับ และมีการเกร็งมีการมีการ rigidity คือมีการเกร็งมีแข็งก็คือมันตับตับมันแข็งนะครับ ก็จะทำให้ส่งผลต่อเรื่องของ hypertension ที่เป็น portal hypertension พอ portal hypertension สิ่งที่เกิดตามมาก็จะมีเรื่องอะไรบ้าง ascites ถ้าดูตาม flow chart หรือชาร์ตนี้ก็จะรู้ว่า ascites ก็จะเกิดจากได้ สอง ทาง คือทางแรกคือมาทางนี้นะครับ มาทางนี้คือ fluid เนี่ยซึมออกจากผิวตับนะครับ แล้วก็ลงมาที่ peritoneal cavity ก็จะทำให้เกิด ascites แล้วเหมือนกันครับ ที่อย่างที่กล่าวไปแล้วว่า ascites จะส่งผลให้เกิด spontaneous bacteria peritonitis ทำให้เกิด peritonitis ได้ ซึ่งเกิดขึ้นได้เองเนาะ ส่วนอีกช่องทางหนึ่งก็คือเมื่อเกิด portal hypertension แล้วเนี่ย ตัว มันจะมีกลไกในการทำให้หลอดเลือดขยายขึ้น อย่างเมื่อกี้ก็มีการ leak ที่ fluid ไปที่ในช่องท้องแล้วถูกไหมครับอันนี้เป็นกลไกที่เล่าให้ฟังตอนแรกว่าจะทำให้ความดันมันต่ำลงนะฮะพอความดันต่ำลงก็มีการกระตุ้น อาร์ เอ เอ เอส นะครับ แล้วก็ทำให้ volume เลือด volume เพิ่มมากขึ้นนะครับ ตัว volume เนี่ยที่อยู่ในร่างกายเนี่ยมากเกินไปก็จะมีการ leak รั่วออกมาเข้าไปที่ peritoneal cavity ได้นะครับ อันนี้ก็กลไกของการเกิด ascites แล้วก็ spontaneous bacteria peritonitis นะครับ ส่วนอีกทางหนึ่งมาดูฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายเมื่อเมื่อ portal hypertension เนี่ยความดันในหลอดใน portal vein สูงมากๆนะครับ อย่างที่มันก็จะมีการทำไงทำให้มีการความดันในหลอดเลือดดำในหลอดอาหารในกระเพาะอาหารเพิ่มขึ้น ส่งต่อมาที่ทำให้เกิด esophageal varices นะครับ esophageal varices หรือตัว gastric varices ก็ได้นะครับ มีทั้งแปลว่ามีเส้นเลือดขอดได้ทั้งที่หลอดอาหาร แล้วก็มีที่กระเพาะอาหารด้วย จริงๆแล้วมีรวมไปทั้งที่หลอดเลือดที่ที่rectum ด้วยในนั้นเลือดหลอดเลือดที่มีการ varices เหล่านี้จะทำให้มีการ bleeding ได้นั้นคนไข้ก็จะมาด้วยอาเจียนเป็นเลือดถ่ายเป็นเลือดสด แล้วก็มีโอกาสที่จะ เป็น hypovolemic shock ก็คือช็อกจากการเสียเลือดได้นะครับ อันนี้กรณีความรุนแรงที่หรือเป็น complication ที่เกิดตามมาในคนไข้ cirrhosis นะครับ ซึ่งซึ่งคนไข้ cirrhosis เองจะมีภาวะ อันหนึ่งที่สำคัญด้วยที่ทำให้การ bleeding เนี่ยมันรุนแรงมากขึ้น ก็คือเรื่องของ coagulation เสีย coagulation ก็คือการที่มัน clotting เสีย เพราะตับมีมีหน้าที่สร้างตัว clotting factor พวก fibrin fibrinogen thrombin ต่างๆเนี่ยถ้าตับเสียนะครับ กลไกการแข็งตัวของเลือดก็เสีย แล้วยิ่งมีปัจจัยทำกระตุ้นให้มีการ bleed แบบนี้แปลว่าเมื่อไหร่คนไข้ cirrhosis bleed ด้วยเนี่ยก็จะทำให้เลือดเนี่ยหยุดยากมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนอีกกลอีกอันหนึ่งที่เป็น complication อันหนึ่งก็คือเรื่องของ hepatorenal syndrome ที่เราบอกว่าจะคนไข้จะมีภาวะคล้ายๆเอ่อเป็นเหมือน acute kidney kidney disease หรือเป็น acute renal failure นะก็คือไตวาย มีอาจจะมีค่าแลบหรือมีปัสสาวะออกน้อย หรือมี จี เอฟ อาร์ หรืออัตราการกรองเนี่ยมันลดลงหรือผิดปกติไป มีอาการแสดงคล้ายๆกับไตวาย แต่ว่าไม่ได้มีพยาธิสภาพที่ที่ไตหรือที่ออร์แกนอื่นเนาะแต่จะมีพยาธิสภาพจากการที่เป็น cirrhosis อย่างเดียว อันนี้เราก็จะเรียกว่า hepatorenal syndrome นะครับ แล้วก็การที่เกิด เกิดกลไกที่เลือดไม่ผ่านตับนะครับเลือดไม่ผ่านตับเนาะและเลือดนั้นจะมีแอมโมเนียสูงถูกไหมครับก็มีแอมโมเนียข้างในเลือดแอมโมเนียพอเข้าในเลือดแอมโมเนียเข้าสู่เซลล์สมองได้เกิดทำให้เซลล์สมองที่เราเรียกว่า astrocyte เนี่ยเปลี่ยนแอมโมเนียเป็นกลูตามีนนะครับ ในเซลล์สมองถ้ามันมีกลูตามีนมากเกินไปเนี่ยมันไม่ดีมันจะทำส่งผลให้เกิด hepatic encephalopathy นะครับอันนี้คือกลไกสำคัญสำคัญของการที่ cirrhosis เนี่ยถ้าเมื่อเป็น cirrhosis แล้วเนี่ยจะมีอาการอาการแสดงหรือภาวะแทรกซ้อนต่างๆ เป็นอย่างไรนะครับ อันนี้คือสรุปอาการอาการแสดงอีกครั้งหนึ่งก็จะมีอาการของมือสั่นนะครับ มือสั่นเป็น flapping tremor สั่นแบบสั่นแบบ tremor นะครับ แล้วก็มี liver function test ที่เป็น lab เนี่ยผิดปกติ เช่น เอ เอส ที เอ แอล ที แต่ว่าก็ผิดกับปกติได้หมด เช่น alkaline phosphatase หรือตัว bilirubin เองก็ผิดปกติได้ ซึ่งซึ่งการตรวจ liver function test นี่ก็นักศึกษาได้เรียนรายละเอียดในวิชากระบวนการการพยาบาลแล้วนะครับ ก็ไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวร่างกายอาจจะพบท้องมันโป่งตึงนะครับเคาะท้องอาจจะอาจจะดูอึดอัดอึดอัดแล้วเคาะอาจจะมีเสียง hypertympany นะครับ อันนี้ก็เรียกว่า abdominal distension อาจจะมีไข้เรื้อรังได้จากการที่เขามี spontaneous มีการเป็น peritonitis นะครับ เป็นเป็นแบคทีเรีย peritonitis นะครับ แล้วก็มี ascites เนี่ยตัว ascites นะครับ มีไข้เรื้อรังได้นะการความรู้สึกตัวสับสนนะครับ มี confuse มี disorientation จากภาวะ hepatic encephalopathy มี jaundice นะครับ ตัวเหลืองตาเหลืองจากการที่มีทางดีน้ำเดินอุดตันได้นะครับ การแข็งตัวของเลือดผิดปกติอย่างที่บอกอาจจะพบ พี ที พี ที ที prolong ก็คือผลแลบตัวหนึ่งนะครับ พี ที พี ที prolong เกล็ดเลือดอาจจะต่ำนะครับ ตรวจร่างกายพบจุดเลือดออกได้ จุดเลือดออกเนี่ยจะมีลักษณะที่สำคัญที่เป็นเป็นลักษณะสำคัญเลยก็คือ spider angioma หรือว่า spider nevi นะครับที่เป็นคล้ายๆเป็นจุดแล้วก็มีเป็นเป็นแดงๆ แล้วก็มีเส้นใยๆออกไป จะพบตามบริเวณหน้าท้องบริเวณหน้าอกอะไรเนี่ย อันนี้เราเรียกว่า spider nevi หรือ spider angioma นะครับ มีมือแดงเราเรียกว่า palmar erythema นะครับคนไข้จะมีลักษณะอ่อนเพลียโลหิตจาง โลหิตจางได้จากการที่เขามีเลือดออกนะฮะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าการเป็น cirrhosis มันจะทำให้มีโอกาสที่เลือดออกได้นะครับ แล้วก็เกิด ตับโตม้ามโตนะครับ spleno hepatosplenomegaly จากการที่ระบบ portal ในใน portal มันเกิด hypertension เนี่ยทำให้ตับแล้วก็ม้ามโตขึ้นได้ไม่ทำให้ไม่มีขนรักแร้ไม่มีขนหน้าอก ไม่มีเป็นลูกอัณฑะฝ่ออันนี้ในเพศชายนะครับ ไม่มีขนไม่มีไม่มีลักษณะของการแสดงความเป็นเพศชายหรือและแต่กลายว่ามีการแสดงของอาการเป็นเพศหญิงเพิ่มขึ้นคือคนไข้ที่เป็น cirrhosis เนี่ยจะมีเต้านมคล้ายๆผู้หญิง เราจะเรียกว่า gynecomastia นะครับ ซึ่งซึ่งจากการที่ในร่างกายเนี่ยก็คือตับเนี่ยมันมีการมีการทำให้ตัวฮอร์โมนเนี่ยมีการเปลี่ยนฮอร์โมนแอนโดรเจน แล้วก็เทสโทสเตอโรนเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นเอสโตรเจนเพิ่มมากขึ้น อันนี้แปลว่าถ้าเราตรวจร่างกายในคนไข้ที่เป็น cirrhosis นะครับ ก็จะพบได้ว่าคนไข้ก็จะมีอาการเหล่านี้ได้นะครับ ในเรื่อง cirrhosis เราก็สรุปไปแล้วนะครับว่า cirrhosis จะเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างนะครับ เกี่ยวข้องกับ hepatic encephalopathy เกี่ยวข้องกับภาวะ ascites เกี่ยวข้องกับ spontaneous bacterial infection เกี่ยวข้องกับ hepatic hepatorenal syndrome นะครับ หรือการที่จะเกิดไตวายนะครับเกี่ยวข้องกับ ยู จี ไอ bleed นะครับ ซึ่ง ยู จี ไอ bleed เนี่ยก็จะเกิดจากการมี varices หรือมีการเส้นเลือดขอดที่ไหนได้บ้างที่กระเพาะก็ได้ที่หลอดอาหารก็ได้หรือที่ rectum ก็ได้ อันนี้คือเรื่องของการเกิด cirrhosis นะครับ แล้วสุดใน part สุดท้ายจะเป็นเรื่องของมะเร็งตับกับตับวาย เราตั้งหลักเรื่องของตับเนี่ยมาจากเรื่อง hepatitis กับ cirrhosis ถูกไหมครับ ตัว hepatitis เนี่ยก็จะทำให้เกิด cirrhosis ได้นะครับ แล้วตัวทั้ง hepatitis แล้วก็ cirrhosis เนี่ยก็จะสามารถพัฒนาการเป็นมะเร็งตับได้เช่นเดียวกันนะครับ นะครับ ในการตรวจมะเร็งตับเนี่ยเราก็จะมีตัว marker ตัวหนึ่งในการตรวจเลือดคือเราเรียกว่า alpha feto fetoprotein สูงนะครับ ก็เป็นเป็นเป็น ซี เอ marker ในการตรวจดูว่ามะเร็งตับ ก็จะพบอันนี้สูงนะครับ กลไกการเกิดมะเร็งตับก็จะเป็นเหมือนกลไกการเกิดมะเร็งตามที่นักศึกษาได้เรียนกลไก การเกิดมะเร็งไปแล้วในบทที่ผ่านมานะครับ ส่วน hepatic failure ก็หมายถึงการที่มันเป็น hepatitis มานานๆ เป็น cirrhosis มานานๆ เป็นมะเร็งตับมานานๆ สุดท้ายมัน failure และก็คือ ไม่ทำงานอะไรแล้วก็คือตับวายนะครับ ตับวายก็แปลว่าตับมันสูญเสียการทำงานไป แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ก็แทบจะ fulminant ก็คือหมายถึงว่าทำอะไรไม่ได้แล้ว ตับเสียแล้วจะเกิดผลข้างเคียงจากการตับเสียตับทำหน้าที่ไม่ได้ก็จะเกิดความผิดปกติอื่นตามมาแล้วมีโอกาสเสียชีวิตได้นะครับ